รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Boss Style Channel วันนี้เราก็จะมาดูข้อแตกต่างระหว่าง ZX6R ทำเต็มระบบกับ ZX6R เดิมๆ เปลี่ยนแค่ท่อ เราอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดทำเต็มมาเนี่ยเออทำกล่องจูนใส่กองเปลี่ยนสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยกะเดิมๆ เปลี่ยนแค่ท่อ ถ้าวิ่งแข่งกันเนี่ย มันจะทิ้งห่างต่างผลไหม คือมันจะฉีกกันหายไหม หรือว่ามันจะพอไปด้วยกันได้ยังจี้ติดตูดหรือว่าฉีกหายเลยตามไม่ทันเลย เออ อันนี้ก็คือในความคิดที่อยากจะรู้ครับผม ชมหน้าเจ้าของรถกันเลย เดี๋ยวให้เจ้าของรถอธิบายว่าทำอะไรไปบ้าง รถกี่ปีซื้อมายังไงแต่งอะไรไปบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกับหน้าเจ้าของกันเลย สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อโดครับ จากโด SML Rider ครับ
โอเคครับ อ่ะรถเราคันไหน อ่ะคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับผม
เอ่อจะเอาแบบไหนของแต่งหรืออะไร
เอา เอาทำแรงก่อนทำข้างในก่อน
แรง
หมกก่อน
ข้างในผมผ่า cat ผ่า cat ท่อ
ผ่าแคทช่วยปะปกติแล้วมันช่วยไหม
ให้มัน flow ขึ้นเฉยๆแล้วก็มีจูนกล่องที่ร้าน
อ่าโฟขึ้นอ่าแล้วไงต่อ
99 Remap
ไหนที่นาย remap
ปากน้ำ
อ๋อ อันนี้เพื่อนพี่นะเนี่ยอันนี้พี่รู้จักนะเนี่ย
ที่บุ๊ง
พี่บุ้งแตะก่อนขับ
อ่า
ดูคัต
แต่เด็กสิบแล้วก็ดูคาติไฮเปอร์ซาด้า
ไอ ดูคติเออ ยังไปยกด้วยกันอยู่ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเลย
เดี๋ยว
แยกย้าย
รถผมไปทำร้านแกมา
เป็นไงดีไหมอ่ะ โฆษณาให้เลย ดีไหม
ดีใครไม่รถไม่พังก็ dyno พังเอาแค่นี้ร้านนี้จูนทีรถบินไปดาวอังคารได้
ใช่เหรอ จริงปะเนี่ย
จริงจัง
อ่ะ ไงต่อนะ อ่ะจูน
แล้วก็
จูนเสร็จแล้ว
ใส่กล่อง balance ไฟของคอบบ้า
เป็นไงบวกลบเหรอ
เป็นบวกไฟมันช่วย
บวกลบกับแบตปะ
ทำให้ ใช่ครับ จ่าย balance ไฟในรถดีขึ้น
อ๋อ อันนี้พี่เคยเห็นในกลุ่มนะ
นะฮะ
มันมีสองเสียง เสียงแรกมันบอกมโน เสียงสองมันบอกช่วย อันนี้ตัดสินกันเองอ่ะต่อ
ก็แล้วแต่ อ่า
ต่อ
ทำมาแค่นี้ถ้าเกิดเป็นพวกความแรงแล้วก็เออทดสเตอร์หน้าเป็น
อ่าอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย ZX6 อ่ะ แม่งทำกันเยอะ
เห็นทำไงผมก็ลองมาก
อืมคลิปดราม่า Z9 แม่งก็บอกให้ให้คันนั้นไปทดสเตอร์
อ่า
อ่ะต่อ
มีแค่นี้ที่ว่าทำ
กองอ่ะ กองไม่กองไม่ได้ทำเหรอ
กองยังไม่ได้เปลี่ยนแต่มีแผนว่าจะเปลี่ยนใส่เอ่ออ่าของ
หัวเทียน
BMC
อ๋อ อ่ะกองยอดนิยม
แล้วก็หัวเทียนแล้วก็ปากแต่เฮ้ย
ปักแต่คันนี้ไม่ทำด้วยเหรอ
ใช่ปากแต่แล้วก็หัวเทียนมีแล้ว
มีคนทำแล้วเหรอ
ของพี่บุ้งเอามาแล้ว
อ๋อ อ่ะจัดไป
แกแกบอกสั่งได้มีแล้วแต่ยังไม่
อืม
ดอกตัด
โอเค คนนี้หาของเก่ง อ่ะ ต่อไปภายนอกแต่งอะไรไปบ้าง
มีน็อตโฟโบสี่ตัว
อ่ามาของแต่งแล้ว
เป็นมีเนียมน่าจะเป็นมีเนียมจำไม่ผิดนะ
อ่า โอเคครับ
แล้วก็เป็นอุดกระจกของปิรันย่า
อ่า
ชิวจำไม่ได้แล้ว แต่ตอนนั้นเห็นเห็นมีมาขายก็เลยซื้อมาตอนออกรถมาใหม่
อ๋อนี่ไม่ใช่ชิวเดิมเนาะ
ไม่ใช่ชิวเดิมชิวเดิมมันจะเป็นใสแล้วต่ำกว่านี้
อ๋อ
มันจะอยู่ประมาณนี้
อ๋อ อ่า อ่า โอเค
แล้วก็ใส่กาดแฮนด์
อ่า กาดแฮนด์
กันสะบัด
กันสะบัด
ของค่ะของปิรันย่าของรถเล็กเอามาใส่แก้ขัดก่อน
เอา
มันหน้ามันเบา
ขาเหรอ ขาหรือว่าตัว
เออตัวปิรันตัวตัวกันสะบัดเลย
อ๋อ อ๋อ แล้วแต่ขาตรงรุ่นเนาะ
ขาตรงรุ่นครับ ขาตรงรุ่น
โอเคครับ ไงต่อ
แล้วก็จะมีเป็นครอบเอ่อกันรอยถังกับฝาถัง
กันร้อยถังฝาถัง
ของแม็กเทคทั้งคู่เลยคาร์บอนเพียวคาร์บอน
อ่า โอเค
แล้วก็กันกันลื่นข้างถังของแม็กเทค
อ๋อ จัดไป
แล้วก็จะมีกันล้มกันล้มหน้าหลังแม็กเทคแต่หลังหายไปแล้ว
อ่า เอาหลังปิวแล้วแรงจัด
ปิว แรงจัดไขน็อตไม่แน่น
อืม พี่บุ้งเลย พี่บุ้งทำแรงจัด
เฮ้ยผมใส่เองอันเนี้ยเออ
เอาใส่เองอ่า ต่อต่อ
แล้วก็มีเป็น
นึกว่าไปจูนมาแล้วแรงจัดไง
เออแรงจัด
ก็ บินหายเลย
หายไปเลย วันนั้นไปจูน
อ่า GB Racing
ใช่
ยอดนิยม
EB Racing กัดแข็ง เอาไว้กันกันเวลาล้มโดน
อ่า
fairing โดนแฟขออย่าโดนเครื่อง
โอเคเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เพิ่งเคยเห็นของ ZX6
ครับ
พี่ว่าถ้ามันล้มจริง ๆ นี่ fairing โดนเนาะ
โดน โดนเนี่ย เห็นว่ามันเครื่องมันอยู่ในกว่า fairing แล้ว
โดน โดนอ๋อ แล้วสมมุติถ้า fairing แตกไป อันนี้มันอาจจะ
ใช่ มันมันคืออารถเวลามันล้มมันมันกดเข้าอย่างนี้อยู่แล้วไงพี่เห็นว่าเนี่ยอ่ะตรงนี้จะโดนก่อนเลยเนี่ย
save รอบสอง อืม อ๋อ
แล้วตรงนี้ตาม
แต่ของอันนี้คือของตัวพันที่พี่เห็นนะ
แต่อันนี้มัน
ของตัวพันแม่งปูดเลย
ใช่ ของตัวพันจะเป็นปูดเป็นเล่นเว้าอย่างนี้แหละ
แม่งปูดออกมาเลย อืม
แล้วก็จะมีเป็น
อ่ะ
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรฝาปิดน้ำมันเครื่องของ Seven Speed
อ๋อ
อันนี้ของ Z สามร้อยนะ ใส่ด้วยกันได้เป็นความรู้
โอ้โห นี่สาย DIY
เนี่ยมันมาอย่างนี้เลยเป็นเซตเลยใช่ครับ
อ๋อเกลียวเกลียวตรงเลยใช่ไหม อ่า จัดไป
เกี่ยวตรงเลย เพราะว่า
จะได้ถูกด้วย
ถอดฝามาผมลองเอามาเทียบกับฝา
อืม
Z สามร้อยคืออันเดียวกันเลย
อืม
แล้วก็จะมีฝาฝาของคามุอิฝาน้ำมันเบรกหลัง
อ่า
แล้วก็จะเป็นอกสนาม
นี่โอ้โหสีแดงแรงฤทธิ์สวยงาม
ใช่เพิ่งพ่นเลยสองวัน
จัดไป
แล้วก็มีน็อตของ เอ่อแฟงกินแฟงกินหรืออะไรไม่รู้
โอ้โห
ซื้อจากดีไบช็อปถุงหนึ่งสิบตัวเป็นน็อตมีเนียมร้อยยี่สิบบาท
อือหือ อืม
แล้วก็มีเป็นท่อ burnout แล้วก็ท้ายสั้น
ท้ายสั้น
ท้ายสั้น อ่า DIY เอา ซื้อของรถเล็กมา DIY เอา อยู่
อยู่เลยนะ อ๋อ
ของ SPW
จัดไป
แล้วก็จะมีเป็นไฟเลี้ยว
ไปเลี้ยวเล็ก
ใช่ แต่สว่างมากตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็จะมีอีกอันสุดท้ายเลยก็ เขาเรียกว่าอะไรวะยก Spoon ของอะไรคามุอิหรือ Seven Speed นั่นแหละผมลืมละ
อืม
ซื้อเปลี่ยนมาสองรอบ
เชื่อว่าบางบางครั้งพี่ซื้อมาพี่ก็ไม่ค่อยรู้แบรนด์นะ นี่เราจำหมดเลยเว้ย
อ่ะ จำไหมพี่ซื้อเองใส่เองอ่ะ ใส่เองเกือบหมดเลย
เฮ้ยพี่ก็เป็นคนซื้อมานะ ซื้อมาก็ใส่เองบางทีก็ลืมแบรนด์นะ
ผมจำได้ไม่ได้บ้างเพราะว่าตอนแรกผมซื้อมาตอนแรกผมซื้อสีน้ำเงินมา
เออ
ไม่สีทอง
อ๋อ
แล้วผมก็เฮ้ยไล่โทนแดงดีกว่าก็เปลี่ยนแม่งเลย
อ๋อ
แล้วก็มี ไอ้ไอ้นี่ละ ไอ้ที่ล็อกสายคันเร่งของ
อ่า
Seven Speed สีน้ำเงิน
ของแต่งจุกจิกเล็ก
ซื้อมา
ๆ น้อย
ใช่ส่วนมากจะเป็นของแต่งจริงๆแล้วก็ปลอกแฮนด์แค่นี้
ๆ อ่า หมดแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
โอเค
ปลอกแฮนด์ของอาเลเต้
อ่า เลเต้
ครับผม
นี่ลาเลเต้ จัดปะ เดี๋ยวเราไปดูอีกคันทำอะไรไปบ้าง
ไป
รถรถ
สวัสดีครับผม ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบสครับ
ชื่อเบส รถอันนี้ทำอะไรแม่บ้างนะ เดิม
เดิมๆพี่พาแคทอย่างเดียว
ๆเอาอะไรนะ
พาแคทอย่างเดียว
ผ่า cat อย่างเดียว ท่อ SC ผ่า cat อย่างเดียว จบเลย วิ่งดี ดีขึ้นปะ
ดีขึ้นเยอะ
แล้วก็ไม่ทำอะไรเลยเนาะอ๋อนี่ไง มีโดมิโน
มีปลอกแฮนด์
ไล่น็อตนิด ๆ หน่อยๆเนาะ
แล้วก็ เอ่ออุดกระจก
อ๋ออุดกระจกของวูดปะเนี่ย ไม่น่าใช่ใช่ไหม
ของ DIY ทำเอง
อ๋อ DIY ทำเอง เออเฟี้ยวเฟี้ยว
แต่งแค่นี้แหละพี่
หมดแล้วเนาะ
ใช่
ปะงั้นเดี๋ยว ตามต้นคลิปเลย ไปลองลองกันหน่อย อยากรู้ปะ
อยากรู้อ่ะนะมาลองไหมเออก็
ก็ก็จะได้รู้ไงว่า
อยากรู้
ว่าไอ้ที่ที่ไอ้ที่แม่งไปแต่งมาเนี่ยแม่งสมควรแต่งหรือเปล่าไง
เออ จะได้รู้ไม่เสียตังค์ฟรีหรือเปล่า
เออเสียตังค์ฟรีเปล่า
เออ
อืม
เนี่ยก็เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้
เออ ถ้าโดนเดิมๆจี้ติดตูดนี่ โอ้โห ไม่ได้เรื่องแล้วนะ <laughs> โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันเลยดีกว่า
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah.
อ่าพร้อม นะ หนึ่ง
Everything I do, I'm just being genuine, yeah.
สอง สาม
I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah.
เยี่ย ไปแล้วครับ ไปแล้ว
I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
โอ้โหรถจู นมาแม่งแรงจริงแม่งแรง จริง เยี่ยสุดสุดที่สุดเลยเยี่ยแม่งตาม โอ้โหเฮียจูนมาไม่ได้อะไรเลย โอ้โหเขาจี้ตูดเอาเลย ตีคู่เลย ขาย
Grateful, oh yeah,
โอเคครับ
able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me,
ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และ กดติดตามเป็น กำลังใจให้บอสสไตล์ Channel นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
lonely,
สวัสดีครับ เหนื่อยไหม
I don't want no fake love, I want the real stuff.
เหนื่อยไหม โอ้โหรถจูน จูนกับไม่จูนต่างกันไหม
Everybody cause I'll only say it once.
ต่างกันไหมจูนกับไม่จูน
I'm gonna show you all the path.
<laughs> เหนื่อยพอๆกัน เลย
If you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done.
เหนื่อยพอๆกัน เลยโอเคครับ
I'll be number one, working hella.